ตัวนี้เริ่มเลยฮะ เทียบ ใส่ธรรมดา สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไส้เดือนที่เรา นำมาปล่อยไว้วันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงบ่อใหญ่ผมทำบ่อใหญ่เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดู เดี๋ยวไปเปิดใส่บ่อเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตามมา เราจะค่อยๆเปิดนะครับ คือว่าพวกเศษพวกนี้เราก็ไม่โอเคครับ ว่าไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้วันนั้น มันจะเหลืออยู่หรือเปล่านี่คือเศษอาหารนะข้าวอะไรที่เราเลี้ยง เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ นี่คือไส้เดือนที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ ตัวก็ขนาดนี้ มาปล่อยไว้ เรามาให้ดู เนี่ย ไซส์ประมาณนี้เป็นยังไซส์เล็กอยู่นะครับ ปุ๊บ นี่คือที่ก้นบ่อนะครับ นี่ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่นะครับ เยอะมาก ดูครับ ดู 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 แสดงว่าผมเลี้ยงสำเร็จนะ ไส้เดือน นี่ครับ สนใจตัวละบาทนะฮะ ขาย เลี้ยงไส้เดือน ตัวนี้เบิ่มเลยฮะ เทียบกับไซส์ธรรมดา หลังจากเราปล่อยอย่างนี้เสร็จ ทำอาหารเสร็จนะครับ ก็ใช้พวกเศษพืชพวกอะไรพวกนี้ นี่ก็เยอะแยะ เดี๋ยวปล่อยให้ลงดินเลย เขาก็จะลงไปข้างล่างดินเขา ก็คือ โอเคนะครับ ก็ใช้ฝาปิดไว้ฮะ ตอนสุดท้ายก็ไม่ให้เขาโดนแดด เขาชอบที่มืดนะ เขาก็จะมุดลงไปข้างล่างเลย โอเคไหมครับ บาย